หวัดดีจ้า หวัดดีเอฟซีผู้น่าฮัก หวัดดีเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ กำลังมาเป็นเอฟซียายแดงมา มาจ้า มากินข้าวนะคะเนาะ กินข้าว อะไรก็ ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตอันนี้ ใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ มาจ้า มา ผัดกะเพราเนาะค่ะ กะเพรามันน้อย นี่จ้ะ มาเด้อจ้า ข้าวแลงกับยายแดงเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอะไรกินเนาะค่ะ เอาผัดกะเพรานี่ค่ะ กะเพรามันน้อยเนาะค่ะ ก็เลยเอาหอมหัวใหญ่ใส่นำค่ะ พี่น้อง ยายแดงไว้ไปฉีดวัคซีนวันที่ 4 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ วันที่ 4 ค่ะ ยายแดงบ่ไปค่ะ ยายแดงย้านไปใส่บาตรบ่ได้ค่ะ วันที่ 6 ยายแดงไปใส่บาตรบุญสารทบ้านยายแดงเนาะค่ะเนาะ บุญประจำปีอันเดือน 10 อะค่ะ ย้านไข้ค่ะ บ่มีคนไปใส่ให้เนาะค่ะเนาะ เพราะเพิ่นลือกันว่า ปู่ย่าตายายมาเอา เพิ่นนี่ปล่อยปู่ย่าตายายมารับของเนาะค่ะเนาะ ของใส่บาตรไปทำบุญนะคะ ยายแดงก็ย้านฉีดยาแล้ว ยายแดงก็ย้านอันไข้ค่ะ ย้านไปบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยก็ผัดเพิ่นก่อนค่ะ ให้แล้วบุญก่อน พอแล้วบุญแล้วยายแดงไปฉีดยาค่ะ ยาโควิด ไอ้ยาวัคซีนนะคะ ยายแดงบ่ได้ใส่ถั่วค่ะ บ่มีถั่ว ก็เลยเอาหอมหัวใหญ่มาใส่ค่ะ มาจ้า มาน้องกินข้าวนำกัน กินข้าวกับยายแดงกัน ยายแดงลืมเอาแตงมาหน่วยหนึ่ง ได้หน่วยเดียวค่ะ กินแตงนำเนาะค่ะเนาะ มาจ้าพี่น้อง ผัดกะเพราก็เฮ็ด <coughs> แบบบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ยายแดงเฮ็ดบ่แซ่บคือคนอื่นเนาะค่ะ แต่ว่าพอกินได้อยู่ค่ะ หลานสาวผัดให้กินค่ะมื้อนี้ ยายแดงหิวค่ะ หิวข้าวแลงหลาย เบิดแล้วเนาะ เบิดแล้วค่ะเนี่ย เบิดแล้วพี่น้อง จ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องฝนตกบ่คะ บ้านยายแดงฝนตกหลายมื้อแล้วเนาะ น้ำก็แห้ง <coughs> ลงไปเลิกแล้วค่ะ ไปคิดฮอดพี่น้องเนาะ ก็เลยมากินนำพี่น้องเนาะค่ะเนาะ กินไปกินมาก็คิดฮอดพี่น้อง ไวบ่มากินนำพี่น้องก็ได้ โอ้ย คิดฮอดพี่น้องเด้ว่ะ ยายแดงก็ได้ จ้า ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ อันพี่น้องคนใดก็ ถ้ายายแดงไปบ่อนใดฮอดเทื่อก็ขอโทษไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปเรื่อยๆ ค่ะ ไปหาพี่น้องเฮาเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังไปบ่ฮอดบ้านใดเทื่อ อาจสิฮอดทีละบ้านละบ้านเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยเด้อจ้า ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ คุณพระคุ้มครองพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ ล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ